สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวนกกรงหัวจุกพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ฝนตก ฝนตกแรงมากเลยนะครับ เขตบ้านผมโอ้โหเขตจังหวัดลพบุรีแรง ตอนนี้ยังตกโปรยๆอยู่นะครับ ตกแรงมาก เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงธรรมชาติไหมครับ ได้ยินเสียงอึ่งเสียงอะไรร้องกันระงมเลยครับเนี่ย มองเข้าไปนี่ครับโอ้โห ธรรมชาติบ้านผมจะเป็นเงี้ย เสียงอึ่งระงมเลยครับวันนี้ เมื่อสักครู่นี้หม้อแปลงไฟระเบิดนะครับ หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด คาดว่ากว่าเจ้าหน้าที่จะมาซ่อมก็ประมาณสองทุ่มครับ เห็นเขาบอกกัน เพื่อนๆได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องไหมครับ ถ้าใครชอบ แกงอึ่งต้มอึ่งต้มเป็ดอะไรนี่โอ้โหเยอะเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับฝนตกที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปนะครับฝนตกให้ทำยังไงฝนตก แมงเม่ามันจะเยอะครับ พอแมงเม่าเยอะเราก็เอานกออกมาห้อยให้มันกินแมงเม่าไปเลยอย่าไปซีเรียสครับกินให้มันอิ่มไปเลยถือว่ามันเป็นสวรรค์ของนกกรงหัวจุกนะครับอาหารจานเด็ดเลยอาหารที่เขาชอบมากเลยคือแมงเม่านะครับ จิ้งหรีดเลไลร้องเต็มเลย เขียดร้องเยอะเนี่ยมองไปสิครับน่ะ มองหลังผมไป เนี่ยผมยืนคนเดียวเลยตอนนี้ คืนนี้จะติดตอนไหนไม่รู้นะครับฝนตก แล้วก็เผอิญ ไฟดับหม้อแปลงระเบิดอีกในหมู่บ้านคาดว่านู่นเห็นเขาบอกประมาณสองทุ่มครับ ผมกะ กะว่าอีกสัก วันให้แดดมันโปร่งๆนะครับแดดมันโปร่งเพราะแดดมันโปร่งแล้วผมจะ ทำคลิปนะครับเพราะว่าผมเห็นฝนมันตกผมก็จะทำคลิป การถ่ายขน การถ่ายขนแบบสูตรพิเศษเพราะว่าผมเคยทำทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับทำคลิปถ่ายขนแต่ว่าถ่ายธรรมดาแต่ว่านั่นมันเป็นการนั่งพูดนั่งเล่าแต่ว่า ให้แดดออกดีๆผมจะทำคลิปแบบใช้ขี้ควายขี้งัวนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันทำได้ยังไงว่าใช้ขี้งัวในการถ่ายขนนะครับถ้าถามว่าถ่ายได้จริงไหมโอเคเลยครับสำหรับนกตัวเก่งผมผมใช้ขี้วัวในการถ่ายขนนะครับเพื่อนๆในการถ่ายขนนะครับเดี๋ยวให้ฟ้าฝนมันดีๆก่อนนะครับตอนนี้ฝนตกแรงเรื่อยๆครับ เดี๋ยวให้ฝนมันซาแล้วก็พรุ่งนี้แดดออกดีๆให้ผมมีเวลา ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ การถ่ายขนโดยใช้ขี้วัวนะครับเพราะว่าในเขตนี้เขาขี้วัวเยอะขี้ควายไม่มีครับเลยต้องใช้ขี้วัวถามว่าถ่ายธรรมดามันง่ายไปต้องถ่ายแบบพิสดารครับรับรองทิ้งขนไวแน่นอนไม่เกินสองวันผมเห็นทิ้ง ผมเคยทำมาสี่วันทิ้งเห็นเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเสียงอึ่งอ่าง ระงมเลยครับบ้านผม แม่ถ้าใครชอบกินนะครับ ฟังเสียงธรรมชาติเลยนอนหลับคืนนี้นอนหลับดีดีนะฝนตก <laughs> แต่ไฟดับแล้ว ร้อนแต่ดีนะที่ฝนมันตก เลยเย็นครับนี่ตอนนี้ผมไม่เปียกแล้วนะครับฝนมันตกเรื่อยๆครับ ฟังเสียงอึ่งดีกว่าครับ ครับผมยังไงฝาก เอฟ ซี คอยติดตามไว้นะครับอีกประมาณวันสองวันผมจะทำคลิปที่ให้เห็นเลยนะครับว่าไม่ได้นั่งเล่านะครับเป็นการกระทำจริงๆผมจะสาธิตจากกรงจริงๆนะครับว่าขั้นตอนในการทำผมใส่อะไรมั่งนะครับแต่ว่ามีขี้งัวอยู่แน่นอนครับยังไงฝาก เอฟ ซี ติดตามไว้นะครับแล้วเป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมารวมทั้ง เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี ที่กำลังจะกดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้แล้วเจอกันนะครับเทคนิคการถ่ายขนโดยการใช้ขี้วัวสวัสดีครับ